สวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับวันนี้เสียงอาจจะดูแบบละมุนไปหน่อยนะครับเพราะว่านะ เพิ่งโดนพิษที่ประเทศจีนเล่นงานมาไปเที่ยวนะครับเป็นหวัดนะครับลงคอก็เลยเสียงเหมือนจะหายบ้างนะครับ พอดีเพิ่งปั่นจักรยานมาแล้วเสียงกลับมาแล้วนะครับวันนี้พามาชม Everest Wildtrak คุณผู้ชมราคา 1,942,000 บาทนะครับเป็นราคาใหม่นะปรับขึ้นจากเดิมมา 5,000 บาทนะครับคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในชั่วโมงนี้นะครับ รถที่ขายดีตอนนี้จริงๆนะ ฟอร์ดเนี่ยเป็น Everest ซะส่วนใหญ่เดือนที่แล้วนะครับ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เนี่ยขายรถไปทั้งสิ้นนะ100 คันคุณผู้ชม100 คันเนี่ย เป็น Everest ซะประมาณเกือบ70 คันนะ ประมาณ60 กว่าคันนะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็น Raptor 5 คันและที่เหลือเนี่ยคือเป็นรถกระบะรุ่นอื่นนะครับหมายความว่าช่วงนี้รถที่ขายดีคือเป็น Ford Everest ซะส่วนใหญ่แล้วรุ่นที่ขายดีเนี่ย หลักๆเลยนะที่ขายดีมากที่สุดคือ Sport ครับเพราะว่า Sport เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะจับต้องง่ายใช่ไหมครับราคาไม่แพงมากอีกรุ่นหนึ่งคือ Wildtrak แล้วก็ Platinum เลยนะครับซึ่งเป็น 4x4 ทั้ง2ตัวนะครับตัวนี้เป็น Everest Wildtrak คุณผู้ชมแต่ wrap สีเนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปช่องผมเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับจะมีรถแบบนี้สีนี้อยู่คันหนึ่งนะครับเป็นรถของคนต่างชาติคนอเมริกาเขาที่เขามาซื้อผมแล้วก็สั่ง wrap เป็นสีนี้มันเป็นสี AMG Arabian Grey นะครับสีแบบนี้เลยนะมันจะออกเงินเงินพวกนี้แต่มันไม่ใช่เงิน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องของคันนี้นิดหนึ่งนะครับว่าห้องเครื่องคันนี้ประมาณไหนนี่ เปิดขึ้นมาคุณผู้ชมเราก็จะเจอส่วนตัวชุด โช้คแล้วนะเป็นโช้คหน้านะครับที่เจอขึ้นมาคือชุดโช้คตัวนี้ปกติแล้วโรงงานไม่มีนะครับไม่มีมาให้อันนี้เราทำการแถมให้ลูกค้านะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ให้กำลังแรงม้าเนี่ยตัวนี้นะ210 แรงม้า ได้ยินไหม210 แรงม้านะเสียงจะไปแล้วเสียงอยู่ใส210 แรงม้านะครับเกียร์อัตโนมัติ10 สปีด นะครับตัวนี้ แรง torque เนี่ย500ตัวนี้เป็นเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบ2ลูกคุณผู้ชมจะมีเทอร์โบ2ลูกแล้วก็มี electronic brake booster หรือว่าเบรกไฟฟ้าที่มีมาให้จากโรงงานนั่นเองนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าที่เห็นแปลกๆตานะครับ เราติดตั้งให้เพิ่มนะครับเป็นตัวกันหนูนะไม่ใช่กันหนูออกนะกันหนูเข้ามีบริเวณนี้นะมีบริเวณตรงกล่องอีกอันหนึ่งคือจะมีทั้งหมด3ชิ้นที่เราติดให้ลูกค้านะครับแล้วก็ Wildtrak เนี่ยจะบอกว่า เครื่องสังเกตไหมครับว่าเครื่องจะถอยร่นไปเยอะมากเห็นไหม ถอยไปถึงข้างหลังเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคุณผู้ชม โอกาสที่รถชนเนี่ยแล้วจะถึงในส่วนตัวเครื่องหรือว่าเสื้อเนี่ยนะครับ ค่อนข้างยากเพราะว่ามันอยู่ลึกมากเขาเลยวางเครื่องให้ประมาณนี้คือถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะหักรถเนี่ยหลบเข้าข้างทางได้อย่างปลอดภัยนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของการทรงตัวรถครับเพราะการวางเครื่องที่อยู่ในบริเวณตรงนี้เนี่ยทำให้รถเนี่ยมันมีจุดศูนย์ถ่วงที่ดีนะครับก็เขาเรียกว่าเครื่องไม่หนักมาด้านหน้าจนเกินไปทำให้รถมันมีอาการแบบ ย้วยนะครับอันนี้คือวางแบบพอดีนะกลางๆเลยคุณผู้ชม แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบ AGM นะครับให้กำลังอยู่ที่ตัวนี้เห็นไหม12 โวลต์ 80 แอมป์นะครับ800 CCA ไอ้ค่า CCA ที่เราพูดถึงก็คือยิ่งค่า CCA สูงเนี่ยทำให้เราสามารถสตาร์ทรถคุณผู้ชมได้ในอุณหภูมิที่มันแบบติดลบสตาร์ทได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งแบบไป1องศา2องศาเงี้ยทำให้เราสตาร์ทติดได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของตัวห้องเครื่องผมจะไปประมาณนี้นะเพราะว่ารู้สึกเจ็บคอนะเสียงไม่รู้ไปไหนนะครับเสียงจะหายอีกแล้วนะ พอปิดเครื่องมาแล้วครับเป็นไงคันนี้ ถ้าดูเผินๆน่ะมันเหมือนรถเดิมนะแต่จะบอกว่ามันไม่เดิมนะครับ นี่คือโหลดมาแล้ว พอรถเดิมคืออย่างนี้ครับเนี่ยรถเดิมรถที่ไม่โหลดนะเนี่ยรถที่ไม่โหลด จะสูงประมาณนี้เห็นไหมครับแต่ ที่โหลดมาแล้วนะครับจะเหมือนคันนู้นเลยนะมันจะแบบ เนี่ย จะเตี้ยประมาณนี้นี่คือโหลด2นิ้วผู้ชมเปลี่ยนในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าใหม่นะครับเป็นสเกิร์ตหน้าชุดหน้าของตัว Victor นะตัวนี้เป็น V1 นะครับ Victor ตัวนี้ เปลี่ยน Victor ตัวนี้มาแล้วคันนี้มีเพิ่มคือไฟตรงนี้ครับ เป็นไฟที่เขาเรียกว่าเอาไว้แบบวิ่งในป่าในดอยนะอันนี้คือติดตั้งเพิ่มนะครับไม่ได้มีมาให้จากโรงงานนะติดเพิ่มลูกค้าขอติดเพิ่มคือเวลาที่ขับรถไปแบบต่างจังหวัดนะครับแล้วต้องการเอาไปแบบเปิดในภูเขาทางเขาทางอะไร เนี่ยครับ ติดประมาณนี้นะสำหรับไฟตัวนี้นะครับนี่ ก็อยู่ที่ความชอบลูกค้าแต่ละท่านนะครับอันนี้คือถ้าเอาเข้าป่าเข้าดอยเนี่ยไฟหน้าเดิมบอกเลยว่าต่อให้ไบเมทริกมันดีขนาดไหนอะ ไฟเดิมๆมันเอาไม่อยู่ครับถ้าไปที่มืดจริงๆนะควรจะติดไฟเพิ่มแบบนี้นะครับ กระจังหน้าติดกระจังหน้าเป็นของตัว Stormtrak นะครับกระจังหน้าเป็น Stormtrak นะอันนี้ถอดจากรถ Stormtrak มาเลยคุณผู้ชม เนี่ยถอดมา แล้วก็ยกมาใส่ตัวเอเวอเรสต์คันนี้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับไฟ AUX lamp อะไรใช้งานได้จริงเพราะว่าเราติดตั้งต่อให้เรียบร้อยนะครับ คือลูกค้าสามารถเลือกกระจังหน้าได้ว่าเอาเป็นแบบนี้ หรือแบบของ Stormtrak เพราะเมื่อก่อนน่ะที่เราทำอ่ะจะเป็นทรงประมาณนี้นะ เนี่ยจะเป็นแบบ FORD ประมาณนี้นะครับไม่มีไฟ Stormtrak ตรงนี้ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ลูกค้าก็อยากให้มันเป็นแบบทรงประมาณนี้นะครับก็มีของตัว Stormtrak เพิ่มมาคือ AUX lamp นั่นเองนะครับโอเค ปกติที่เห็นตกแต่งมาจะเป็นยาง AT หรือว่า RT ใช่ไหมครับ คันนี้นะครับ Primacy SUV เป็นยางมิชลิน ผมจะบอกว่านะครับ ผมมาใช้อยู่ ยางตรงนี้เลย โคตรดีคุณผู้ชม วิ่งไปนะ 30,000 โลยังเงียบอ่ะ ใครมาบอกว่า ยางพวกนี้วิ่งไม่ดีนะผมเถียงเลย วิ่งไปถึง 30,000 โลอ่ะยังเงียบเลยนะเสียงเงียบผมใช้จริงๆผมใช้จริงนะ SUV เนี่ยเพราะว่าผมใช้อยู่ประมาณ 50,000 โลเปลี่ยนทีนึงครับ ประมาณ 50,000 โลอ่ะผมก็ขายทิ้งให้คนอื่นเส้นละ 2,000 นะเส้นละ 1,000 อย่างเงี้ย ให้คนอื่นใช้ ซื้อใหม่อ่ะถ้าขอบ20ก็ประมาณสัก แล้วแต่ร้านนะประมาณ 8-9,000 นะครับแล้วแต่จะเจอนะ เป็นยางที่ดีมากๆแล้วก็เงียบสายครอบครัวแล้วหนึบด้วยนะไม่ใช่ว่ามันเงียบแล้วมันไม่หนึบมันหนึบจริงครับเวลาวิ่งบนมอเตอร์เวย์เนี่ยนะมันแบบเจอน้ำเนี่ยไม่ค่อยสะบัดนะครับตัวนี้ใส่ยางเป็น265 50ถ้าเป็นที่เราใส่ ATRT อ่ะจะเป็น275ใช่ไหมแต่อันนี้เราใส่เป็น265โหล2นิ้วคุณผู้ชม เปลี่ยนปั๊มเบรกนะตัวนี้เป็น 21Z นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเลเพิ่มเข้าไปเปลี่ยนจานใหม่นะเป็นจาน445 มิลใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าให้รองรับกับตัวเบรกที่เราเปลี่ยนนะเข้าไปก็คือเป็นชุดสุรต่านที่เราเคยทำประจำกันนั่นเองนะครับต้อง ใครดูคลิปนี้ก็ทนทนดูนะต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเสียงประมาณนี้นะวันนี้ นะ <laughs> ครับ ทีนี้ รถคันนี้จริงๆแล้วสีเดิมเนี่ยนะคุณผู้ชม เนี่ยมันคือสีเทาดำ มันคือสีเทานะครับเราทำการเอามาแรปเนี่ยสีเทาเรามาแรปให้มันเป็นสี AMG Arabian Grey ก็คือเทาเหมือนเดิมนะครับเวลาจดทะเบียนเราก็จดเป็นสีเทาเหมือนเดิมไงนะอันนี้ก็ สบายไปนะครับด้านหลัง เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดเบรกขึ้นมาเพิ่มเหมือนกันทั้งหน้าหลังเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีส่วนตัวไฟที่เป็นไฟเส้นแบบนี้ขึ้นมานะครับไฟเส้นประมาณนี้รวมถึงเวลาที่เราเบรกจะมีตัวหนังสือขึ้นมาเอเวอเรสต์เนี่ยถามว่าอันเนี้ย แล้วแต่ขับความชอบของลูกค้าแต่ละคนแล้วกันนะครับว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบ บางคนเขาก็ชอบนะครับแต่ถ้าขับไปแล้วเจอตำรวจน้องบอสตำรวจแต่งอะเรียบร้อย <laughs> นะครับมันเรียกนะ นะครับผมบอกไปแล้วว่า เดี๋ยวอาจจะมีนะพี่นะครับก็ต้องยอมรับสารภาพไปคือเราอ่ะไม่สามารถขัดลูกค้าได้ถ้าลูกค้าชอบแล้วก็โอเคไง <laughs> ระวังไว้นะครับน้องบอสตำรวจแต่งนะจะไปขี่ไปใกล้มันนะมันจับในเนี่ย <laughs> ทีนี้มาดูด้านในกันบ้างครับ Wildtrak เนี่ยด้านในยังบอกว่าเป็นรถที่ หลายๆคลิปอาจจะเคยเห็นหมดแล้วแหละนะครับมันก็เป็นด้านในที่เป็นดำ เบาะส้มแบบนี้แล้วก็ถุงลมนิรภัยมีแค่ทั้งหมด7จุดนะครับมี7จุดรอบคันเลย ซึ่ง ถามว่ารถครอบครัวในตอนนี้นะที่เป็นรถประเภทนี้นะครับ ก็มีแค่ Fortuner MU-X Pajero Nissan แล้วก็ Everest ตัวนี้นะผมให้เลยนะครับ Nissan กับ Everest อ่ะน่าเล่นมากนะครับแต่ว่า Nissan เนี่ยอาจจะด้วยที่ความที่ว่า รูปทรงมันดูไม่ค่อยโดนใจไงวัยรุ่นนะเขาก็เลยแบบ เดี๋ยวนี้มาคนมาซื้อ Everest กันเยอะนะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าผู้ชมไฟฟ้าเลยนะเบาๆอย่างนี้เลย แต่ไม่ใช่เบาตลอดไปนะ ถ้า เราขับไปนะครับ แล้วขับไวอ่ะจะหนักและหน่วงขึ้นแล้ว สามารถเปลี่ยนโหมดได้ไหม มันจะเปลี่ยนโหมดได้นะครับตรงโดยการหมุนที่ตรงตัว selector บริเวณนี้ เราหมุน selector บริเวณเนี้ยสามารถเปลี่ยนโหมดได้ไหมถนนลื่นโคลนร่อง โหมดทรายโหมดอะไรเงี้ยที่ขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับ เราก็จะแบบ ปรับเลือกได้นะว่าจะให้มัน ประมาณไหนนะครับสำหรับตัวโหมดการขับขี่ แต่ละโหมดที่เราเลือกไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะ เปลี่ยนทั้งเรื่องในส่วนของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบคันเร่งนะครับ ระบบพวงมาลัยมันสามารถที่จะ ปรับทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นตัวใหม่เนี่ยก็จะต้องเติมเขาเรียกว่าน้ำยา AdBlue ผู้ชมนะครับ ห้ามลืมนะ AdBlue เนี่ยถ้าเราลืมเนี่ยบอกเลยว่า มันจะไม่สามารถที่จะขับได้คือสตาร์ทไม่ติดอะแต่ขับได้นะ ถ้าดับเครื่องปุ๊บสตาร์ทไม่ติดเลยในส่วนของตัว AdBlue นะครับ หน้าจอ 12 นิ้วตัวนี้สามารถ sync Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ นี่บริเวณนี้ sync ได้หมดให้หน้าจออะไรขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ เกียร์เป็น e-shifter นะ ยังเป็นเกียร์แบบเกียร์สั้นให้แบบนี้อยู่นะครับ นะ เกียร์สั้นแบบนี้เป็น e-shifter นะครับ โอเคนะ วันนี้ก็จะพอประมาณเท่านี้แหละ เพราะว่าเสียงเรามันเสียงอยู่ใสนะครับ ไหมไทย <laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับ ใครอยากซื้อแล้วก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ วันนี้ลาไปก่อนผู้ชมท่าน สวัสดีครับ